ครับ สวัสดีครับ กะช่องเกษตรพอเพียงเด้อครับ กะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งมันครับนี่ พามาเบิ่งมันมันที่ปลูกในหมู่บ้านครับนะเห็นบ้านคนบ่ครับนี่ เป็นมันในหมู่บ้านครับ กะคลิปนี้ก็สิมาเว้าถึงมัน นี่ครับ สิมาเว้าถึงมันปลูกปลูกถี่กับปลูกห่างครับ ปลูกถี่กับปลูกห่างอันใดดีกว่ากันครับ ก็สิพามาเบิ่งครับ ในคลิปนี้ครับ ก็คลิปที่แล้วที่ผมลงไปก็ผมพาไปเบิ่งมันญาติๆกันเนาะครับ ที่เพิ่นปลูกถี่ครับ เพิ่นปลูกประมาณสี่สิบคูณหกสิบเนาะครับไอ้เพิ่นต้นมันนี่ห่างกันสี่สิบครับนี่แล้วร่องมันนี่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบครับ แต่ว่าอยู่นี่ปลูกนี่ครับระยะต้นนี่หกสิบเซนครับนี่ระยะห่างของต้นนี่หกสิบเซนแล้วก็ร่องมันนี่เมตรหนึ่งครับก็เดี๋ยวสิพามาเบิ่งข้อดีข้อเสียของมันปลูกสองอย่างนี่ครับว่าเฮ็ดแบบใดดีครับก็ผมแนะนำว่าถ้าเป็นมันไร่นี่ผมแนะนำว่าให้ปลูกปลูกปลูกห่างๆเนาะครับ ปลูกห่างๆไว้ครับ เอาจักหกสิบเซนคูณเมตรหนึ่งจั่งซี้เนาะครับก็ผมแนะนำว่าให้เอาจั่งซี้แต่ว่าถ้าเป็นมันนาจั่งซี้นี่ผมแนะนำว่าให้ถี่เข้าครับเถิบเข้าให้มันถี่เพราะว่ามันเป็นมันที่บ่ได้เอาไว้โดนปานใดใบบ่พอสิฮอดกันมันก็ได้ถอนครับ แต่ว่าตัวนี้มันอยู่เป็นปีเลยครับนี่ สังเกตเบิ่งมัน สังเกตเบิ่งมันปลูก ปลูกห่างครับ นี่ต้นมันเบิ่งแล้วครับต้นต้นใหญ่ครับส่ำนิ้วโป้ตีนครับนี่ นี่ครับต้นมันปลูกห่างครับ แต่ถ้ามันปลูกถี่น่ะต้นมันสิน้อยๆครับส่ำนิ้วมือนี่ครับนี่ส่ำนิ้วมือนี่ แต่ตัวนี้มันส่ำนิ้วโป้ตีนเลยครับนี่ก็อายุก็ส่ำกันกับมันที่ผมพาไปเบิ่งคลิปที่แล้วเนาะครับก็อายุส่ำกันครับปลูกพร้อมกันก็เดี๋ยวสิพาเบิ่งหัวครับตัวนั้นผมก็ได้ขวดเบิ่งหัวมันตัวนั้นไปแล้วครับ ที่ในคลิปที่แล้วนะก็หัวประมาณส่ำนิ้วมือเนาะครับ แต่มันปลูกพร้อมกันก็เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ครับ ว่าหัวมันสิส่ำใดครับ เดี๋ยวลองขวดเบิ่งนี่ครับ อายุส่ำกันกับตัวนั้นครับ นี่ครับเบิ่งหัวครับ เบิ่งหัวครับ นี่ครับ เห็นหัวบ่ครับส่ำขวดเอ็มร้อยเลยครับก็ใหญ่ส่ำขวดเอ็มร้อยครับนี่หม้องนี้ก็ส่ำนิ้วโป้ตีนแหน่หม้องนี้ส่ำขวดเอ็มร้อยครับ แล้วแต่หัวก็ถือว่ามันปลูกห่างนี่ หัวนี่ใหญ่เร็วกว่าครับใหญ่เร็วกว่ามันปลูกถี่ก็แล้วก็ต้นก็ใหญ่สมบูรณ์ดีครับนี่ แต่ว่าข้อเสียของมันปลูกห่างสิมาเว้าถึงข้อเสียเนาะครับ มันปลูกห่าง ข้อดีมันก็คือมันใหญ่แล้วก็หัวออกเร็วครับ แล้วข้อเสียเว้าถึงข้อเสียก็คือ มันใบมันบ่ถึงกันจักเทื่อครับ ใบมัน แล้วคราวนี้มันเฮ็ดให้หญ้าขึ้น นี่ครับข้อเสียของมันปลูกห่างหญ้ามันสิขึ้นหลายกว่ามันปลูกถี่ครับ เพราะว่าใบมันมันยากฮอดกันเนาะครับ เพราะว่าต้นมันมันอยู่ห่างกัน นี่ครับ แต่ตัวนี้ก็คุมหญ้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็มันปลูกถี่เนาะครับ มีมีรถมาครับก็เสียงดังครับ ครับก็มันปลูกถี่มันก็บ่ค่อยเป็นหัวเนาะครับข้อเสียมัน ข้อเสียมันคือใบมันทึบเร็ว แล้วอากาศมันลงบ่ค่อยลงครับ แล้วคราวนี้ต้นมันสิสิน้อย มันก็เลยเฮ็ดให้บ่ค่อยเป็นหัวครับ เพราะมันทึบกันแรงนะครับข้อเสียของมันปลูกถี่ ส่วนข้อดีของมันคือมันคุมหญ้าได้เร็วครับ มันปลูกถี่นั่นแหละครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียทั้งสองอย่างเนาะครับก็แล้วแต่ว่าเราปลูกมันหกเดือนหรือว่าปลูกมันปีแค่นั้นครับ แต่ว่าถ้าปลูกมันหกเดือนก็เอาถี่ๆไว้เนาะครับ แต่ว่าถ้าปลูกมันปีก็เอาห่างๆ นี่แหละครับข้อดีข้อเสียของมันปลูกห่างปลูกถี่ก็มีส่ำนี้ล่ะครับก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็มีเอามาให้เบิ่งส่ำนี้ครับ ครับก็ฝากติดตามช่องผมแหน่เด้อครับก็สิถ่ายแนวการเกษตรจั่งซี้เนาะครับก็คลิปนี้ก็เอามาให้เบิ่งกันส่ำนี้เนาะครับ ฝากติดตามแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ